อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ
Love2020 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในรายการ
ดูดวงกับขุนอัดครับ
วันนี้ก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ขุนอาจเนตรอัคคีนะครับ แล้วก็ผม เก่งคนดีคนเดิมนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็เป็นการดูดวงนะครับ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนนะครับ เป็นการดูดวงรายวันวันนี้เรามาดูวันอะไรครับอาจารย์
วันพุธกลางคืนนะครับ
วันพุธกลางคืน วันพุธกลางคืนนี้ระหว่างเวลาเท่าไหร่ครับอาจารย์
18:01 ถึง ตี 5:59 ครับผม
โอเคครับอาจารย์เป๊ะมากนะครับนี่ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ
ครับผม
มาแล้วไพ่มาแล้วเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ช่างแตกต่างจากพุธกลางวันอย่างตรงข้ามกันเลยนะครับ
ตรงข้ามกันเลยครับอาจารย์
ครับผม
ภาพรวมนิดนึงครับอาจารย์ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักของเรา
ก็ ผมว่า โอกาสที่เขาจะได้ตำแหน่งที่ดีที่ถูกใจเขาตรงใจเขา
ครับผม
ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ โอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวได้ รีแลกซ์มีสูงนะครับ
โอ้โห
แต่ขอให้เรื่องหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับผม
ต้องเสริมด้วยพลังบุญเยอะๆครับผม
ต้องเสริมด้วยพลังบุญนะครับแค่เปิดหัวมาก็จะจบคลิปแล้วนะครับไม่ใช่ครับอาจารย์เดี๋ยวผมขอเจาะทีละเรื่องแล้วกันครับอาจารย์
ครับผม ครับ
เรื่องแรกนะครับอาจารย์ที่อาจารย์เกริ่นมาผมขอเริ่มที่เรื่องของงานก่อนนะครับการงานเป็นไงบ้างครับ
ครับผม การงานของคนวันพุธกลางคืนนะครับ
ครับผม
ไพ่บอกเลยนะฮะว่าโอกาสที่เขาจะได้ ตำแหน่งที่ มีดาบอาญาสิทธิ์ก็คืออาจจะเป็นผู้บริหาร
โอ้โห
นะครับ มีอำนาจ มีอะไรค่อนข้างสูงเลยนะครับ
ครับโอ้โหแค่อาจารย์เกริ่นมาก็ว้าวแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม
แล้วคนที่เป็นอาชีพอิสระบ้างครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
อาชีพอิสระนะครับ จริงๆแล้วช่วงนี้ผมว่าเขาก็ยังอิสระอยู่นะ
อิสระเดี๋ยวอาจารย์เขาอิสระอยู่นี่คือ
<laughs> ก็ยังอิสระอยู่
ยังไงครับ
เพราะว่า คือด้วยว่า ในตอนนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ได้เอื้ออำนวยให้เขาทำอะไรได้ดังใจมากนัก
ครับผม อ๋อ
อย่างคนค้าขายส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ผมเห็นนะ พวก พ่อค้าตลาดนัด
ครับผม
เขาบางคนนะ ผมเคยคุยนะ
ครับ
ถามพี่มาจากไหนอ่ะ โอ้ผมมาจากระยอง
ครับ
มาจากจันทบุรี บางท่านมาจากนครปฐม
อืม ครับ
มาขายถึงบ้านผม
ครับ
คือพวกขายตลาดนัดเนี่ย เขาก็จะดูว่าตรงไหนมันดี แต่พอเอิญ
ครับ
มันเป็นช่วงเคอร์ฟิว
ครับผม
มันทำให้เขาทำอะไรไม่ถนัด ไปลงในนัดที่สมมติเขาขายของแบบเนี้ย แต่สิ่งที่ใกล้ๆบ้านเขาเนี่ย มันขายไม่ได้ มันไม่มีตลาด
อืม
ไม่มีอะไรรองรับไงฮะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เขา อย่างที่บอกก็คือไม่คล่องตัว
ครับผมแต่อาจารย์บอกภาพรวมก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ใช่
ครับผม เรื่องถัดมาครับอาจารย์ถามมาละ
แต่ก็คือ ครับผม
การเงินแล้วก็โชคลาภบ้างครับอาจารย์
การเงินนะครับผมว่า ช่วงนี้การเงินโอเคอยู่นะก็ไม่ได้ ถือว่าเสียหายอะไร
ครับผม
นะครับก็โชคลาภเนี่ย
โอเคครับ
ก็มีตามอัตภาพ
อัตภาพ
นะครับก็คือไม่ได้โชคใหญ่โชคโตอะไรนะครับแต่ก็มีโชค
อืม ก็ยังมีโชคอยู่
นะ ครับผม
ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยแหละนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน
ครับผม ครับ
เรื่องถัดมาครับอาจารย์หลายๆคนอยากรู้แล้วล่ะผมว่า ฟังมาตลอดอยากรู้ตอนนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้วล่ะครับเรื่องของความรัก
ครับ ความรักเนี่ยโอกาสที่จะพลิกผันสูงนะครับ
พลิกผันสูงครับผม
บางคน กำลังคบแฟนอยู่อาจจะต้องเลิกกัน
ครับ โอ
หรือบางค้นอาจจะทะเลาะกับแฟนแล้วอยู่ๆก็ดีกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โห อันนี้จะเรียกว่าดีหรือไม่ดีครับอาจารย์เป็นไปได้หมดเลย
เป็นไปได้หมดเลยครับ
คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนี่คือไม่แน่ไม่นอน
ครับผม ไม่แน่ไม่นอนเรื่องความรักนะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ทำบุญอะไรที่เป็นคู่ๆก็แล้วกันนะครับ
คู่คู่
ครับผม
เช่นอะไรบ้างครับอาจารย์ยกตัวอย่างสักนิดนึงเผื่อคนที่อยาก้
รองเทานะฮะ
รองเท้าครับผม
นะครับแล้วก็ปล่อยสัตว์ที่เป็นคู่นะครับ
ไปคู่
ปลาพวกปลาช่อนนะฮะ
ครับ
ที่เขาจะจับคู่กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โหครับ
นกเขานะครับ
นกเขา ที่มันเขาเรียกกันเอามันนกเขากูอะไรไม่ใช่อาจารย์
นกเขาคู่รักไงครับ
อ๋ออันเดียวกัน
ครับผม
โอเคครับอาจารย์เรื่องถัดมาครับอาจารย์
ฮะ
สุดท้ายแล้วเรื่องสุขภาพครับเป็นไงบ้าง
สุขภาพนะครับผมว่าโดยรวมไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
ไม่มีปัญหา
ครับผมถือว่าดีนะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโหเรียกว่าดีหมดทุกด้านเลยนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน
ครับผม ครับก็ไม่ดีเรื่องความรักเท่านั้นนะครับ
เท่านั้นเองที่จะต้องระมัดระวัง
ใช่
โอ้โหตอนนี้ผมว่าคงไม่ต้องสรุปรวมอะไรแล้วมั้งครับเนี่ยจากภาพรวมที่อาจารย์กล่าวมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน ความรักเรื่องสุขภาพนะครับทุกอย่างดีหมดเลยยกเว้นเรื่องของความรักนิดนึง
ครับผม
นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนกันก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ครับ
อาจารย์บอกว่าฝากไว้นะครับแล้วก็ให้ไปทำบุญกับอะไรนะครับของที่เป็นคู่ครับอาจารย์
ครับครับ
ปล่อยปลาช่อนเป็นคู่ปล่อยนกก็ปล่อยเป็นคู่
ครับ ครับ ครับ
ปล่อย <laughs> ผมจะบอกว่าปล่อยรองเท้าไม่ใช่ครับอาจารย์อันนี้เข้าใจผิดโอ้
<laughs> แต่จริงๆนะ
ครับผม
ไอ้รองเท้าเนี่ยนะครับมันจะมีเคล็ดอยู่เอาไว้วันหลังแล้วกันเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ
ครับ โอ้โห
เอายาวๆมันจะได้เล่ายาวๆ
ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็เก็บไว้เป็นในส่วนของ คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของรองเท้าที่อาจารย์เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับ ผมและท่านอาจารย์คุณอาเนตรอัคคีนะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับโอ้ยสุดท้ายนะครับฝากไว้นิดนึงนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ